มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทำมาหากิ น
นานๆจะได้ให้นั่งสักทีคุณผู้ชม
เปิดรายการ
นั่นน่ะสิ
เวลาเปิดรายการแต่จริงๆเราก็ชอบยืนนะเพราะว่าเวลายืนแล้วมันแบบมันปลุกลุกเร้าอารมณ์แต่วันนี้ต้องนั่งเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นข้าวหน้าไก่เป็นอาหารอยู่ในตำนานต้องบอกว่าเป็นมรดกสืบทอดสืบสานมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานสามรุ่นร้อยปีข้าวหน้าไก่ห้าแยกพระพลาชัย
อืม action เนาะ action เออ อืม อืม
ไม่มีใครไม่รู้จัก
อื
อันนี้คือร้อยปีแล้วเหรอ
ม
ถูกค่ะ
คิดว่าร้อยปีเนี่ยมีแต่ข้าวหน้าไก่เลยจ้า
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ก็ร้อยปีแล้วเหมือนกัน
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะร้านนี้ไม่ออกทีวีนะคะไปซื้อกินต้องไม่ได้มีการซื้อกลับบ้านนะ
ใช่
ทำไมฮะ
ต้องไปกินที่ร้านเท่านั้นถึงจะอร่อย
เท่านั้นเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่แล้วขายตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงบ่ายสามโมงหมดและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ มิชลินสตาร์
อือหือ
ก็คือการจัดลำดับดาวให้กับ
อืมอืมอืม
รีสอร์ทร้านอาหาร
อืม
จริงๆไม่ใช่ประเภทรีสอร์ทแต่ว่าเป็นมิชลินแบบฉบับแนะน
มิชลิน อ๋อมิช
อ่าแนะนำ
ำแนะนำว่ามิชลินเนี่ยบอกว่าแนะนำต้องไปกินร้านนี้นะสุดยอดจริงๆเป็นไงโอ้โหไม่เล่าเลยให้ฉันพูดอยู่คนเดียว
ลิน อืม
ไม่มีอะไรบรรยายเลยค่ะ ถูกทุกข้อค่ะ
มันนัวมาก
ที่พี่พูดมา
อร่อยไหม
นัวมาก
อร่อยมาก
อร่อยไหมขอต้อนรับเจ้าของร้านวันนี้มาสองท่าน
อืม
คุณฟันกับคุณต้องนะคะจากร้านพูนเลิศค่ะขอเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ เชิญค่ะทางนี้ทางนี้
ตังค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเนาะ
ฝันแปลว่าลมค่ะ
อ๋อลม
ตอนแรกถามก่อนถามก่อนว่าทำไม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มาไม่ทำไมไม่ออกรายการทีวี
ภรรยาเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกสื่อเท่าไหร่
ยุ่งค่ะ
อ๋อ
จะเน้นทำที่ร้านซะมากกว่าครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับผม
อืม
เพราะว่าลูกค้าเนาะที่อย่างคุณแม่บอกว่าเปิดไม่กี่กี่ชั่วโมงก็ปิดแบบว่า
อืม เยอะอยู่แล้วอ่ะอืม
คือขายตั้งแต่ตอนเช้า
เช้าใช่ไหมคะถึง
ใช่ค่ะเก้าโมงค่ะ
ก็คือเก้าโมงเปิดแล้ว
จริงๆเปิดปิดประมาณสี่โมงแต่สามโมงก็ใกล้จะ
เห็นไหม
สามโมงของหมด
หมดแล้วค่ะ
อืม
นั่นคืออ่าเป็นสิ่งยืนยันค่ะมิชลิน
นี่ไง
มิชลิน
มิชลิน
แนะนำ
อืม
ใช่ค่ะมิชลินไกด์แนะนำเป็นร้านแนะนำ
อืม
แล้วข้างหน้าแม่
และอันนี้คือ เป็นป้าย
อันนี้คือ ป้ายเจ้าของร้านที่แท้จริงค่ะ
ของคุณฟันเป็นรุ่นที่
อ๋อ
สามค่ะ
รุ่นที่สามอันนี้เป็นอากง
อ่าอันนี้เป็นอาเหล่าซาแปะค่ะ แล้วก็เป็นอากงเป็นปู่
อ๋อเหล่าสักแปดอ๋อ
เรา
หนูอะค่ะ แล้วค่อยมา
เราซักนี่
สามหรือสี่เนี่ย
คุณพ่อ
คือ
คืออาเหล่าซาแปะกับอากง
คือ
ทวด
ทำมาด้วยกัน
แล้วเปิดมาเป็นร้อยปีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็ถ้าอาเหล่าซาแปะมาเดิน
ถ้านับ
เป่านกหวีดหาบขายเนี่ยก็นานมากใช่ค่ะ
หาบขายอ๋อเอาเป่านกหวีดด้วย
ดูในรูป
เกงขาสั้นด้วยอ่ะ
คือใช้หาบแล้วก็เป่านกหวีดเรียก
เธอโอ
ใช่ค่ะ
ไป
้
ใช่แล้วก็ชื่อว่าข้าวหน้าไก่
เป็นตี
เหลาะงาทิ้นค่ะ
หลอกงาทิ้น
คิดจะเปลี่ยนชื่อไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เหลาะงาทิ้น
ไม่ไม่ไม่ชื่อละหมายถึงชื่อคุณฟันนะคิด
ไอ้บ้าก็ไม่ทัน
หนุ่มแหม่มกินตั้งแต่วันแรกจำได้นะวันนี้อายุ
คุณแม่กินตั้งแต่เราชาแปะเลยเหรอ
ยัง กำลังจะนับให้ฟังว่าวันนี้อายุห้าสิบสามแต่เคยกินเมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้ว
โอ้
ใช่คือกินตั้งแต่ตอนนั้นรสชาติวันนั้นกับวันนี้เหมือนเดิมทำยังไง
ขอบคุณมาก ก็ ใส่ใจในวัตถุดิบค่ะ
อืม
แล้วก็คงรสชาติตามที่อากงเหล่าซาแปะเขาทำมา
สูตรเป็นไงแบบว่า
ไม่มาดัดแปลงเลย
ไม่ดัดแปลงไม่มีค่ะ
คุณฟันไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เปลี่ยนอะไร
วัตถุดิบ
อ๋อ
เลยใช่ไหมคะ
อะไรต่างๆก็ใช้เหมือนเดิมหมด
อ๋อฮะเปิดมาเป็นร้อยปีนานขนาดนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
โอ้โห แม่
มีสาขาเดียวค่ะ
อ้าว
ของที่ร้าน
เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์คุณฟัน
แฟรนไชส์
มีไหม
จะขายไหม
มีไหมมีไหม
มีครับ มีมาติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์บ้าง มีมาติดต่อให้ไปเปิดตามห้างบ้างเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องปฏิเสธไปด้วยเนื่องด้วยว่าเราต้องการคงความเป็น
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
อืม
ว่าข้าวหน้าไก่ต้องทานที่ห้าแยกพระพาชัย
อืม
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
เรากลัวผิด
คุณต้อง สมมตินะ
ครับ
หนูซื้อแฟรนไชส์ร้อยล้าน
อันนี้ก็ไม่แน่ค่ะ
แล้ว
แล้วไม่แล้วพอได้มิชลินนะนี่มิชลินอันนี้
ใช่ เออเออมิชลินแล้วเป็นไงพอได้ปั๊บคนแน่นกว่าเดิมไหมคะ
ช่วงแรกก็แน่นนะคะช่วงแรกช่วงแรกก็โอเคมาฮือฮาค่ะ
ค่ะ ก็คนเขาฮือฮาเนาะ
แต่ว่าได้มิชลินมาได้ยังไงคุณฟันจ๋าหมายถึงว่าแบบ
พอลงปุ๊บ อันนี้ฟันก็ไม่รู้ว่าได้มาได้ยัง
เขา
เอาเหรอ
ไงใช่
ไม่
หลักการ
ค่ะ
เขา
อาจจะเป็น
ของเขา
ไปนำเหนอเหรอ
คน
หลักการของเขาคือเขาจะมีคนมาชิม
อืม
คุณจะไม่มีทางรู้ว่าเขาเป็นใครเขาจะมาในคราบแบบก็คือคนกินธรรมดาแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกลับไปให้คะแนนกันเขาไม่ได้มาครั้งเดียวด้วยนะ
เหรอ อ่ะฮะ
ไม่มาครั้งเดียวแต่ต้องบอกว่ามิชลินเนี่ยทำงานร่วมกับประเทศด้วยนะร่วมกับทางรัฐบาลน่าจะเป็นทททถ้าจำไม่ผิด
อืม อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นพอเขาทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะกลับไปให้คะแนน
นำเหนอนำเหนอ
ให้คะแนนให้คะแนนว่าร้านนี้ได้ร้านนี้ได้
เออเออ อ่าฮะ
แล้วก็เอามาเป็นเล่มแล้วก็เอามาแจ้งให้ทางร้านทราบแล้วก็ส่งมา
ไม่
เออ
อันนี้เพิ่งส่งมาครับอันนี้เป็นใบใบเซอร์แล้วก็เป็นโล่ครับผม
อันนี้เขาส่งตามมาทีหลังเป็นใบ certificate
เดี๋ยวก่อน
โอ้ ยดี
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ต้องบอกเลยว่า
ฮะ
ยกมาจะทำให้เราดู
ทำโชว์ด้วย
ฮะ
ไม่หวงสูตร
เหรอ อ้าว
อุ้ย
ไม่หวง
ไม่กลัวก๊อปเหรอคะคุณ
คุณฟันคุณฟัน
ไม่กลัวเหรอ
ฟัน
ไม่กลัวเหรอคุณฟัน
ไม่ไม่กลัวค่ะ
จะไปเปิดแข่งนะคะคุณฟันขา
เดี๋ยวเธอดูก่อนเธอดูก่อนว่าเวลาทำมันทำยาก
ก็ไม่ได้บอกหมด
อ๋อเหรอเห
ขนาดไหน
อ่าอ่าได้
รอเหรอ
แล้วอย่าบอกหมดห้ามบอกหมดฟันห้าม
ได้ได้
ค่ะ
บอกหมด
อ๋อ
ช่วงหน้าเดี๋ยวนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ
เออ พวกนี้น่ากลัวพวกนี้น่ากลัว
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นครั้งแรกของข้าวหน้าไก่ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะครั้งแรกในการเปิดสูตรเลยค่ะ
ใช่ อ่า
ดิฉันภูมิใจมากเลยค่ะอย่าบอกหมดนะห้ามบอกหมด
อ่ะ ถามก่อนเลยนะคะคุณฟันจ๋า เราเอาส่วนไหนของไก่คะ
อ่าส่วน
อ่ะมาดูเครื่องปรุงไก่
ส่วนสะโพกค่ะอืม
อ่า
จริง
เพราะอะไรถึงไม่ส่วนสะโพกคะน้องฟัน
สะโพกอย่างเดียวเหรอ
ๆอ่าสะโพกมันจะนุ่มอะค่ะค่ะ
นุ่มและเนื้อมันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาหั่นล่ะคะฟันขา
หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ
เครื่องปรุงค่ะคุณฟันค่ะดู
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะน้องน้องฟันครับ
อ่ามีน้ำมันหมูนะคะ
น้ำมันหมู
แป้งมันแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำตาลค่ะ
แป้งหมู จ้ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนของบะหมี่
น้ำสต๊อกของ
อ๋อโอเค
นะ
เขาเหรอเป็นน้ำ
โอเค
แค่นั้นเอง
สต๊อกเหรอ
อ่ามีน้ำสต๊อกด้วยค่ะ น้ำ
อ๋อ
แค่นั้น
สต๊อกคาตัง
ปัง
ใช้คาตังส่วนของ
คาตังคาตัง
ก็คือส่วนของขาหมู
คาตัง อ่าใช่ค่ะ
มันจะมีตรงส่วนของขาหมูมาต้มต้มเอาน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่อะไรอะคะเนี่ยเนี่ย
น้ำมันหวาน
อัน
อืม
โอ้ยเอามือออกจากกระเป๋าไม่ได้มือออกจากกระเป๋าไม่ได้
นี้คือหม้อลวกบะหมี่ ลวกบะหมี่
ต้มน้ำ
บะหมี่
เชื่อแหละ
เดิมทีอันแรก
อันเมนูแรกของของของตระกูลนี้ก็คือเป็น
ข้าวหน้าไก่ค่ะ
ข้าวหน้าไก่เนอะ
ค่ะ
แล้วบะหมี่นี่เห็นว่าก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกค้ารักมาก
ใช่ค่ะเพราะ
มีเคล็ดลับยังไงเหรอฮะถึงแบบได้ผูกใจลูกค้าได้ขนาดนั้นน่ะ
ในตัวของบะหมี่นะครับจะเป็นบะหมี่ที่สดใหม่วันต่อวันนะครับแล้วก็ร้านค้าที่สั่งเนี่ยสั่งกันมานานเก่าแก่แล้วครับ
คือร้านบะหมี่เนี่ยเป็นร้านที่ทางคนต้นเนี่ยสั่งเป็นเจ้าประจำเลยเขาบอกว่าบะหมี่ร้านนี้ก็เก่าแก่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เคล็ดลับของการทำข้าวหน้าไก่ของเรา
เคล็ดลับน้องฟันคิดว่าอยู่ตรงไหน
เคล็ดลับอยู่ที่การตีแป้งค่ะ
อืม
คือเวลาเราผัดไก่กระทะหนึ่งเนี่ยค่ะวัตถุดิบเราใส่พร้อมแล้วอะจังหวะการตีแป้งสำหรับให้มันเป็นน้ำหนึด
ให้มันเหนียว
ใช่ค่ะเราต้องใช้จังหวะในการตีแป้งเราจะเรียกท่าตีแป้งว่าท่าตีไก่ค่ะอย่างเงี้ยเหมือนท่าเป็นท่า
มันจะติดตูดไหมอะ
แล้วน้องฟันลอง
ไก่
ใครทำประจำใครทำประจำให้ใหญ่กว่านี้ทำก็เป็นข้า
สิลองน้องฟันลองลองทำดิ
โอ้มันมันมันหนักมากโอ้
ตีกบ
คือ
โหข้อมือแบบว่า
เวลาเขาจะต้องตีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โธ่
ระวังนะพวกเราต้องอ่า
โอ้ยเราก็ไม่รู้เราก็ไปคนกลัวตูดมันจะไหม้อ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
มันจะติดตูดไหมอ่ะ
อุ้ย
อันนี้ไม่ติดค่ะเราใช้เป็น
ก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยนะ
อุ่นข้างล่างเป็นหม้ออุ่นอยู่
อ๋อ
อืม
พี่หนูแหม่มคะ
ขา
เราจะได้ชิมบะหมี่ไหม
อยากชิมบะหมี่พี่ฟันขาพี่ฟันตักบะหมี่ให้ให้พี่สุชิมสัก
อ่า
ได้
ขอ
ชามหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ชาม
ชามชามหนึ่งเอาบะหมี่ในนั้นเลยก็ได้
ลวก
มีคนอยากกินกับเราด้วยอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่า อ่ามีคนอยากกินเพราะว่าคนคนนี้ไปมาแล้วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
พี่บอยขอชามทำบะหมี่
ทำรายการอาหารมาก็เยอะเดิน
ชามเปล่า
เออ
ทางมาก็เยอะแต่เดี๋ยวถามก่อนว่าเคยมาร้านนี้ไหมคุณปอค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
คือ รอจนแบบว่าน้ำลายหกแล้วเนี่ย
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
เออใช่ใช่อ่ะ
ดูตั้งแต่พี่ไฮายดึงมือออกจากกระเป๋าเสื้อ
โอ้ดึงออกไม่ได้
ลวกหน่อยปะ
จริงๆข้าวหน้าไก่มีเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแต่ข้าวหน้าไก่ที่ติดตรึงตราใจหนุ่มแบบคือข้าวหน้าไก่พูนเลิศสี่แยก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวให้ไปเอาไปเอามือถือมาเลยนะแล้วมากดเลยว่าพูนเลิศอ่ะขึ้นเลยอ่ะ
นะคะ
ใช่ไหมคะเจ้านี้เลย
จริงๆหนูแบบแมม
เมมไว้
อ่ะ
แมมไว้เลยกิน
เมมไว้เลย
ตายแล้วน่าทานมากเนี่ย
ทอดกรอบๆทอดกรอบ
หนูคลุกเลยคลุกเลย
ในระหว่างที่สาวๆกำลังชิมกันคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าวันจันทร์ปิดนะวันจันทร์ปิดเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นโมงเย็นได้
อ๋อเหรอเหรอ อ้าวเหรอ
โอ้ย
ตกใจทำไม
มาอยู่ข้างหลังอะตกใจหมด
อุ้ยอร่อยมาก
เดี๋ยวขึ้นหมายเลขให้คุณผู้ชมขาเหมือนหนูแหม่มเลยใช้วิธีการเมมเบอร์ไว้ เมื่อไหร่ที่คุณหิวข้าวหน้าไก่ต้องเป็นที่พูนเลิศเท่านั้น
อืม ไม่เปรี้ยว
ขึ้นเบอร์เลยคุณผู้ชมโทรได้
ไม่เปรี้ยวใส่น้ำส้มไม่เปรี้ยว
โทรสั่งมีลงไลน์มงไลน์แมนมารับกันเลยเดี๋ยวนี้สะดวกแล้ว
เอาเอาน้ำส้มป่ะได้ค่ะนิดนึงนิดนึงนะ
นะคะหรือถ้าคุณผู้ชมผ่านไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แต่จริงๆโรงพยาบาลกรุงเทพก็น่าจะไม่เยอะไหมคะ
เอาไงดี
ค่ะวันหนึ่งขายหม้อหนึ่ง
เยอะ หม้อเดียวหม้อเดียว
เอางั้นเหรอ
อร่อยมากค่ะ
ไม่ต้องโรยตัวนะ
เอ้ยเล่าให้ฟังด้วย รสชาติเป็นไงพี่ปอจ๋า
อร่อยมากค่ะ
อร่อยสุดในโลก
ไก่นุ่มมากแล้วน้ำที่ราดเนี่ยคือแบบว่ามันนัวรสชาติมัน
อืม นัวมาก
นัวเข้มข้น
ใช่เข้มข้นเข้มข้น
เส้นหมี่ไม่ได้เละไม่ได้แฉะ
เส้นหมี่นุ่มมาก
ไม่ได้แฉะจนเกินไปบวกกับพริกแล้วเป็นไงเข้ากัน
ดี เข้ากันมากค่ะพริกก็ใหม่
ละมุนลิ้นมากค่ะพี่แหม่ม
ละมุนไหม
อร่อย
ละมุนมาก
เออตกลงจะให้ทีมงานหรือจะห่อกลับบ้านกัน
ห่อกลับบ้าน
ห่อไปฝาก
ทั้งสองอย่างแบ่งๆกันไป
มีของห่อกลับบ้านด้วย
ขอฝากพันปีสักห่อได้ไหมคะ
เออได้ค่ะรายการของเราคอนเซปต์คือกินที่นี่ก็ได้คาบกลับบ้านก็ได้
หิ้วค่ะหิ้ว
หิ้วโอเคใช้คำว่าหิ้วนะอ่ะคุณผู้ชมขาฝากได้เจอกันที่อ่ะบอกอีกทีพี่ต้องขาไปเจอกันที่ห้า
ค่ะ
อ่า
แยก
ห้องอาหารคุณเลิศครับผมห้าแยกพระพาชัยครับ
มีความอร่อยก็คือข้าวหน้าไก่มีอย่างอื่นอีกไหม
มีข้าวหน้าไก่มีบะหมี่หน้าไก่มีข้าวเหนียวหมูแดงมีโกยซีหมี่แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวน้ำพวกเนี้ยครับ
อาหารตามสั่ง
อืม
อาหารตามสั่งทั่วไปใช่ครับ
อาหารตามสั่งมีหมดเลยคุณผู้ชมสะดวกแบบไหนก็ได้ไปกินที่ร้านก็มีหลากหลายให้เลือกแต่ถ้าจะกินที่บ้านก็โทรเลยแล้วก็ให้
ค่ะ
messenger มารับได้เลยขอบคุณแขกก่อน
นี่ไม่ใช่หนูใช่ไหม
เราด้วย เราด้วยเราด้วย
ไม่สนเลยก้มหน้าก้มตาไม่ได้กินข้าวแต่เช้าค่ะ
เราด้วย วันนี้ขอบคุณคุณฟั่นกับคุณต้องมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
คุณปอกินไปกี่คำคะ
จะจะเก็บตังค์เหรอคะพี่ดาว
ไม่เก็บแต่
สองสามคำค่ะ
แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนช่วงหน้านิดนึงได้ไหมคะ
อะไรคะ
ใช่เพราะถือว่าน้องปอกินของอร่อยแล้ว
กินของเขาแล้วต้องทำงานให้เขาด้วย
ทำโอ้ได้ค่ะยินดีงั้นเดี๋ยวขอห่อห่อกลับบ้านด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง
ขออนุญาตไปรับโทรศัพท์พระพันปีก่อนได้ไหมคะ
อ้าวอะไรอ่ะ
ค่ะ
พระพันปีโทรมาทำไมไม่รู้
จะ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 สั่ง
จะทำอะไรก็ทำไป เอาเอาต่อด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณปอค่ะ
เอาจานข้าวไปอีก
หากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ปกตินะเคยเห็นแต่น้องปอเป็นผู้ประกาศข่าวเคยล่องทำอาชีพอื่นบ้างไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ โอ้ยจริงๆปอทำคู่ขนานกันมานานแล้วนะขายของเพราะว่าที่บ้านอ่ะคุณแม่ขายของมาตั้งแต่เราจำความได้ค่ะ
อืม คุณแม่ขายอะไรอ่ะ
คุณแม่ทำขนมขายคุณแม่ขายของชำคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ทุกอย่างเลยพี่แล้วกลายเป็นลูกที่แบบอยู่กับแม่ที่สุดแม่จะขายอะไรเราก็ต้องติดสอยห้อยตามทุกอย่างลูกคนอื่น
ได้ได้สูตรมาไหมได้สูตรมาไหม
ทำไม่ค่อยได้ส่วนมากเป็นลูกมือ
ลูกมือ
ส่วนมากเป็นลูกมือคือแม่แกก็ไม่ค่อยไว้ใจไงก็จะให้เราเป็นเตรียมเตรียม
เออ เอออะไรของแม่อร่อย
น้ำพริกของแม่อร่อย น้ำพริกเนี่ยคือพอเพื่อนทานแล้วเพื่อนชอบมากเพื่อนก็จะแบบว่าเฮ้ยลองมาชิมสิทำขายสิเคย
น้ำพริก
น้ำ
ทำขาย
อะไรคะ
พริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาร้าปลาทูค่ะ
อ๋อ
ว้ายทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหมทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหม
โอ้โห ขายขายขายแต่ขายแบบแบบเป็น homemade อะค่ะแล้วแต่แล้วแต่สั่งอะแล้วแต่สั่งแบบ
ตามออเดอร์
วัน
ออนไลน์
ถ้ามีออเดอร์มาถึง
หลังเอามาแลก
เพราะว่าแกใช่
ทำ
วันหลังมาแลกโครงการแลกเปลี่ยน่กับน้ำพริก
เพราะแก ใช
น้ำพริกปลา
เนาะ
ปลาฉลาด
ฉลาด ของพี่ของพี่เป็น
ปลาปลาฉลามปลาฉลาม
ปลาฉลาดปลาฉลามใหญ่ไป
ฝากไว้ด้วย
พี่ตั๊กเห็นน้องปอเวลาน้องปอออกทีวีหรืออะไรเงี้ยน้องปอเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมาก
อืม ใช่ใช่ปอ
อืม
แล้วมีเคยมีปัญหาบ้างไหม
โอ้ยมีปัญหามาก่อนค่ะเมื่อก่อนจริงๆปอมีปัญหามาก่อนคือถ้าไม่เขาเรียกว่าเหมือนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่ง
ฮะ
ไม่หลั่งน้ำตาอืม
น้ำตา จริงๆปอใช้ชีวิตแบบคือทำงานเคยเป็นแบบอย่างสมมติพิธีกรงานอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะวันหนึ่งบางทีสามงานติด
อีเวนต์หนูก็ไม่เว้นเหรอคะ
แล้วงาน หนูไม่เว้นเลย <laughs> อีเวนต์หนูไม่เว้นเลยค่ะหนูรับหมดเลยก็คือยืนทิ้งสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ยเราทำได้เหมือนร่างกายเรายังแข็งแรงอะแล้วงานพวกนี้เราต้องใส่ส้นสูงอะ
อ่าฮะ
ถ้ารุ่นรุ่นมันก็ไหวน
ใช่
โอ้ไหวค่ะแล้วตอนหลังมันมารู้สึกเองว่าเออมันเริ่มไม่ไหวตรงความแบบเมื่อยล้าปวดอะไร
ะอ่า
เออ
ต่างๆเนี่ยมันตามมา
ไอ้ที่ว่าเริ่มไม่ไหวนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
พอพอเริ่มทำงานอย่างพิธีกรอีเวนต์ปอทำมาเรื่อยๆจนเกือบสี่สิบตอนนี้ปอประมาณสี่สิบเก้าแล้วประมาณสี่สิบกว่าเริ่มรู้สึกแล้วสี่สิบต้นๆปอเริ่มรู้สึกแล้ว
จริงๆพอขึ้นทุกคนนะคะเวลาเลขสี่เนี่ยเราต้องเริ่มดูแล
เนาะ
เริ่มแล้วเนาะ
จริงจริง
เริ่มดูแลอย่างใกล้ชิดนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มนะ
ใช่ ใช่
คือต้องเริ่มมาตั้งแต่เด็กๆเออแล้วพวกเราเป็นคนหามรุ่งหามค่ำ
มาก่อนมาก่อนไง เราไม่เคยหามรุ่งหามค่ำ
แต่ปอปอสายโยคะพี่ตั๊กเห็นเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วพอมันมีปัญหาพวกเข่าพวกข้อเงี้ยมันมีปัญหาไหม
ใช่ใช่ปอเล่น เล่นไม่ได้จริงๆก่อนโยคะปอไปวิ่งด้วยแล้วเพื่อนก็แบบว่าชวนวิ่งชวนอะไรแต่วิ่งไม่ได้
ก็เลย อ๋อ
มันขัดขัดใช่ไหมแป๊บแป๊บใช่
ใช่มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะเป็นนะ
เฮ้ยพี่ก็เป็นนะ
อ่าระวังนะระวังนะขนาดเราไม่ได้วิ่งนะ
เป็น เอ
ระวังเออ
หนูแค่เดินนะพี่หนูลงกระไดเนี่ย
อจริงจริงจริง ค่ะ
เขา
เออ
เคย
วิ่ง
วิ่งไหม
วิ่ง
วิ่งวันที่หนึ่งกับสิบหก
<laughs> นั่นวิ่งคนละอย่าง
อ๋อ
<laughs> นั่นวิ่งนั่นวิ่งคนละอย่างแล้ว
งั้นดูแลยังไงลูก
พอหลังจากแป๊บๆอย่างที่พี่สุบอกใช่ไหมฮะหนูเนี่ยชอบนั่งสมาธินั่งงอเข่า
อืม
อ่า
หนูเริ่มนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิไม่ได้ละ
ตึงนะตึง
ตึงมากงอเข่าไม่ได้พอพองอปุ๊บเหยียดนี่เจ็บก็ต้องนั่งบนเก้าอี้ตอนหลังๆงานที่มันรู้สึกว่าเวลารับงานเขาบอกว่าเขาบอกยืนหลายๆชั่วโมงอะรับไม่ได้แล้วอะเริ่มรู้สึกว่าต้องให้น้องทำแทนอะแล้วมันเหมือนมันหมดโอกาสหมดเลยอะคือถ้าเกิดว่างานที่มันใช้ระยะเวลาการยืนนานๆหนูต้องแบบแคนเซิลอะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าปรึกษาเพื่อนๆหลายๆ
อืม
ฮะ
คนอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราอายุเยอะ
อืม
น้ำในข้อเข่าเรามันอาจจะแบบน้อยลง
น้ำ
ครูโยคะก็แนะนำอีกบอกนี่เล่นโยคะแข็งแรงแล้วเนี่ยการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมันต้องมีตัวช่วยแกก็แนะนำคอลลาเจนปรากฏว่าปอเนี่ยไปเจอแบบน้องเชนธนาเชนเนี่ยสนิทกันเคยทำรายการด้วยกัน
ฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เชนก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยทานคอลลิจิคอลลาเจน
อืม
นะตัวนี้คือมันเป็นแบบว่าจากปลาทะเลแล้วมันมีวิตามินซีด้วย
ค่ะ
คุณพ่อขึ้นลงบันไดได้ออกกำลังกายได้เลยเราบอกคุณพ่ออายุเท่าไหร่เขาบอกหกสิบแปด
เท่าไหร่
พอทานเลยป่ะฮะ
ทานลองทานเลยค่ะพอลองทานนะคะก็ทานแบบจริงจังเลยประมาณผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นมันดีขึ้นจนแบบเหมือนเราลืมอะไปเล่นกับลูกเนี่ยลูกชอบเล่นกระโดดแบบแทมโพลีนนะเมื่อก่อนจะไม่เล่นเลยแต่
แล้วเป็นไงมั่งคะหลัง
เออ
นางก็เป็นอะไรไม่รู้คือไม่ชอบเล่นกับพ่อจะเล่นกับแม่
ฮ่า
คือไม่ไหวจริงๆเราก็เล่นเล่นไปกับลูกเด็กในบ้านก็บอกพี่พี่กระโดดได้แล้วหรอเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้อย่างนี้เลยเราบอกเอ๊ะแสดงว่ามันมันเริ่มดีขึ้นเราเริ่มรู้สึก
อืม อืม
ขึ้นบันดงบันไดมันมันมันคล่องขึ้นนะคะนอนตอนกลางคืนที่ได้ยินเสียงก๊อบแกรบเนี่ยมันก็ดีขึ้นเราก็รู้สึกเลย
อืม อุ้ย
การทานนะคะ
ยังไง
มันยังไงคะ
จริงๆมันทานง่ายมากเลยค่ะก็แค่ใส่กับเครื่องดื่มชงทานได้ง่ายบางคนบอกว่าไอ้คอลลาเจนมันจะมีกลิ่นไหมอันนี้
เออไหนยังไงลูก
ใช่ใช่
บอกเลย
ใช่ส่วน
กลัวมากเลย
ส่วนใหญ่คนจะกังวลเรื่องนั้นเรื่อง
ค่ะ
เรื่องกลิ่นนี่แหละปอก็กังวลแต่ปรากฏว่าพอปอทานแล้วเนี่ยมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะมันทานง่ายม
แรกเลยใช่
บางคนกลัวคาว
ากๆ
ใช
เนาะ
จริงๆจริงค่ะนี่ดูฮะสีสวยมากนี่
่
อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคือผสมกับน้ำเปล่าก็ได้ใช่ไหมคะน้องปอจ๋า
นะคะ นะคะชงไป ก็ได้ค่ะนี่อ่ะพิสูจน์
นี
หรือจะเป็นน้ำอันนี้
่
ค่ะ
ผลไม้
เป็นน้ำส้มก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ
น้ำส้มผลไม้ได้หมดร้อนเย็นได้หมดอาหารก็ได้
โอ้
อ่า
ซุปโจ๊กตอนเช้าพี่ตั๊กทานได้เลยพอใส่สองช้อนประทานสองช้อนนี่นะคะ
กี่ช้อนคะ อ๋อ
แล้ว
แล้ว
พี่สุพี่
มัน
ก็ชง
สุกลัวเรื่องกลิ่นมาก
ละลาย
เนี่ยลองทานดู
กลัวเรื่องกลิ่นอย่างพวกคอลลาเจนบางที
ค่ะ
เคยลอง
มันเป็นกลิ่นคาวบางที
แล้วเป็นไง
แล้วมันคาวมันทำให้เรากินไม่ได้พี่
อืม ใช่มันกินไม่ได้หลายๆคน
แต่อันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ
อ่า เออดูสิละลายในน้ำได้ง่าย
แล้วปอเป็นคนชอบทานแบบ
เฮ้ย ไม่มีกลิ่นเลยว่ะตั๊ก
นะ อันนี้ลองดม
ดมนี่สิ
ดมดมคอลลาเจนอย่างพี่ค่ะ
ไม่มีเลย
นะคะนี่จริงๆ
พี่กินเลยนะ
ตาทานได้เลยพี่สุอันนี้คือต้องต้องเติมนะผู้หญิงเราอะต้องมีนะคะ
แลดู อ่า ใช่
แล้วมันจะช่วยจริงๆเห็นไหม
อ้าวทำไมไม่เห็นมีรสชาติอะไรเหมือนกินน้ำเปล่าเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วไงคอลลาเจนดีๆเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ
นะคะ
อ่าเรา
ใช่ค่ะ
และไม่คาว
นึกว่ามันจะหวานหวานหน่อยหน่อย
ไปกินน้ำตาลชงมาไป
ไม่ไม่
โอ้ยเฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
นี่ในน้ำผลไม้ไงคุณก็ใส่ในเนี่ยในผลน้ำผลไม้เออ
เราก็ใส่น้ำผลไม้ได้ชากาแฟได้
ได้หมด
ใช่
นะได้หมดนมเนมนี้
เลยร้อนเย็นได้หมด
พวกเสพติดโปรโมชั่นอย่างพวกเรา
เนี่ย รอรอ
น้องปอจัดไป
รอช่วงนี้ละค่ะรอช่วงนี้
โอ้โหต้องบอกเลยนะคะไอ้โปรดีๆเนี่ยมันมันก็มีไม่ได้บ่อยแต่อันนี้ต้องบอกเลยนะจากราคาปกตินะคะสองกระป๋องอยู่ที่ราคา
ใช่
สองพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะแต่วันนี้มาในรายการเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ยังไม่พอค่ะสามสิบสายที่โทรเข้ามานะคะจะได้ไปอีกสองกระป๋องหมายความว่ารวมทั้งหมดสี่กระป๋องในราคา สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทคุ้มค่ามากจริงๆนะคะ
เออ
ปกติราคาสี่กระป๋องนั้นเกือบ ห้าพัน บาทนะคะแต่ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ขอขอโทรศัพท์พี่หน่อยเบอร์อะไรอ่ะ
คุ้มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยให้เขาบอกเบอร์ก่อน
ต้องบอกเลยนี่ฝากบอก
บอกเบอร์มาบอกเบอร์มาทางนี้จะ
ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่เขาจะมีคอลลาจิเขาจะมีโปรดีๆศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ add ไลน์ก็ได้สมัยนี้ง่ายมาก แอท ที เอส เอ็ม แปด นี่นะคะแล้วบอกเลยว่าอยากได้คอลลาเจนที่ปอทานเนี่ยบอกเขาเลยก็ได้ง่ายๆคอลลาเจนที่ทานนะคะเพราะฉะนั้น
โปรนี้มีเฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินเดี๋ยวนี้เท่านั้นนะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่
ใช่พี่หนุ่มแหม่ม ใช่นะคะสามสิบท่านแรกนะคะซื้อสองแถมสอง สี่กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทบอกว่า
รีบเลยรีบเลย
คุ้มจริงๆปอยังไม่เคยได้ราคานี้มาก่อนนะเนี่ยปอเห็นแล้วอู้ตายแล้วก็เลยแบบเนี่ย
รีบเลยรีบเลย
ต้องรีบกินนะคุณสาวจะได้กลับมาใส่ส้นสูง
ใครมีโอกาส
ใส่แล้ว
ใช่มัน
อ่
ในนี้เห็นมา
จริงๆ
า
ใส่แล้ว
ใส่ได้แล้วก็ผิวพงผิวพรรณได้เหมือนเราได้
ใช่
ชีวิตกลับมาชีวิตทั้งงานทั้งครอบครัว แล้วนี่ยังบอกต่อไปถึงแม่แม่ด้วย
อืม
พวกรุ่นเดียวกับเราแล้วคุณแม่เราให้ทาน
คือคนรอบข้าง
ใช่เพื่อนที่เขาเกษียณแล้วอะค่ะเขา
ก็ก็ บอกกันต่อไป
ใช่เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันพอคุยคุยกันไปอ้าวคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเยอะมาก
เยอะมากเยอะ
หนูมีเพื่อนที่
เออน้องปอแล้วเกิดว่า
จริง
เกษียณ
ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับคอลลาเจนน่ะ
มีมีรุ่นพี่รุ่นพี่
เออ
ค่ะ
เออจะยังไงได้อะลูกถ้าเกิดมีคนแบบเขาอยากได้
อยากได้ข้อมูล
ข้อมูล
จริง ๆ ปอบอกเลยนะคะว่าก่อนปอจะกินอ่ะปอก็หาข้อมูลเหมือนกัน เพราะว่าก็ถูกสอนมาว่าถ้าเป็นนักข่าวทำข่าวเราต้องหาข้อมูลนะ แค่พิมพ์เข้าไปว่าคอลลิจิคอลลาเจน
ว่า อ่า
เข้าไปทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
มันจะขึ้นปึ้งเลยว่าใครทานได้บ้าง ทานแล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไง
ให้ความรู้เกี่ยวกับคอลลาเจนหมดเลย
ให้ความรู้หมดเลยก็มีอย.รับรองมีอะไรในนี้หมดเลยคอลลิจิคอลลาเจน
วันนี้คือเรื่องราวดีๆเราได้จริงๆหายคิดถึงปอเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนาน
อืม เออใช่ โอ้โหเจอกับพี่แหม่มตั้งแต่ไหนจะเรื่องลูกก่อนที่จะมีลูกให้กำลังใจตลอด
ใช่ ใช่ได้คุยได้คุยกันด้วยตลอดเลย
แล้วตามพี่แหม่มในเรื่องของการออกกำลังกายก็เป็นไอดอลอื
อัปเดตกันเข้าไปวันหลังแวะมาอีกนะคะจะหาของ
ม ได้ค่ะ
อ่า
อร่อยอร่อยมารอค่ะ
ได้
จริงๆแล้ว
เพราะฉะนั้น
เลยค่ะอืม
นะคะของดีๆแบบนี้นะ
อืม
ค่ะ
จะซื้อเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ก็ได้
เออจริง
โอ้เหมาะ
ๆ
นะเนี่ยวันแม่อะไรอย่างเงี้ยนะวันพ่อวันแม่
แล้ว ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เวลาปอจะถามแม่เนี่ย
ใช่
ถามผู้ใหญ่เขาบอก อย่าซื้อเลยเปลืองตังค์เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีแบบไม่บอกเขา
อืม
เซอร์ไพรส์เลย
ซื้อให้เขาเลยดีกว่า เห็นสุขภาพเขาดีแล้วก็สบายใจ
ใช่
ครับ
อ่
ค่
ผม
า
ะ
ในเมื่อมีของดีๆมาฝากเราแบบนี้เรามีคำคมมอบกลับไปค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคำคมสำหรับน้องปอนะคะในวันนี้บอกกับน้องปอมากเพื่อนกินหาง่าย
ค่ะ โอ้ย
เพื่อนออกกำลังกายหายาก
โอ๊ย อันนี้จริง อันนี้จริง คือ
เนี่ย
คือเคยออกกำลังกายกันอยู่
ไม่ต้องมาชวนไม่ต้องมาชวนพี่นะ
เคยไปไปเล่นโยคะเพื่อนประมาณหกเจ็ดคนหลังๆ น้องเล่นอยู่คนเดียวค่ะ หายหมดเลย
คือไม่ใช่ไม่ใช่หายไปปลาหลอมปลาแหลมนะหายไปหมด
หายหมดเลย
เหลือเราคนเดียวอ้าวขอบคุณน้องปอค่ะ
น้องปอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ